ถ้าเป็นสายเดโมแครตนะครับในการปรับความสัมพันธ์กับอิหร่านน่าจะราบรื่นมากกว่า แต่ถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะครับหรือริพับลิกันเนี่ย บทบาทของอิหร่านน่าจะลำบากนิดนึงในการเจรจาปรับความสัมพันธ์กับอเมริกา ในช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศนะครับคว่ำบาตรในช่วงที่เขาเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมครับทางฝั่งของอิหร่านก็มีแคมเปญนะครับในการที่จะรณรงค์ที่จะแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะว่าเราไม่กลัวหรอกนะครับเราจะรักษาความสมัครสมานสามัคคีกันเนี่ย บรรดาอดีตทหารนะครับที่ปลดประจำการแล้วหรือพลทหารทั้งหลายในกรอบของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติเนี่ย
قدرتمندمان در دریا و در میدانی از آمادگی یتیم‌های شناوری که گاه
ก็คือ IRGC เนี่ยนะครับต่างก็สวมใส่ยูนิฟอร์ม
نمایش گذاشتن. سپاه
ชุดทหารในสมัย
در خلیج فارس است.
ที่ตนประจำการหนึ่งในนั้นก็คือดร.เพเซชกิยอนเนี่ยแหละ
ضرباتی تابنده و همه جانبه از مرزهای دریایی کشورمان.
นะครับก็สวมใส่ยูนิฟอร์ม IRGC แล้วไปบรรยายที่มหาวิทยาลัย แล้วเขาก็วิพากษ์วิจารณ์การตัดสินใจของโดนัลด์ทรัมป์อย่างค่อนข้างรุนแรงด้วย นะครับแถมยังมองว่าการกระทำของอเมริกาหลายครั้งเนี่ยโดยเฉพาะการเอาโดรนมาแทรกแซงต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นการก่อการร้ายนะครับแล้วก็เรียกอเมริกาว่าเป็นรัฐอาชญากร นะครับเพราะฉะนั้นตัวเพเซกิยอนเองเนี่ยที่เราอาจจะมองโดยภาพสื่อตะวันตกว่าเอ้ย น่าจะเป็นสายปฏิรูปปรับความสัมพันธ์กับตะวันตกน่าจะราบรื่นและอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับครั้งใหญ่ในอิหร่านจริงๆแล้วน่าจะไม่ขนาดนั้นโจทย์หลักๆก็คือตัวของรัฐบาลอเมริกันด้วยนะครับว่าจะเป็นสายริพับลิกันหรือว่าเดโมแครต